คนระแวงเนี่ยมันทรมานนะโค้ชเข้าใจมากว่าเวลาที่เราต้องระแวงอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลามันจะผสมกันระหว่างความรู้สึกย้ำคิดย้ำทำมันก็จะเอาความรู้สึกที่เหมือนเจ็บปวดทุกทรมานเนี่ยมามาเตือนตัวเองขึ้นมาขยี้พอมันมีความรู้สึกเจ็บปวดปุ๊บมันจะรู้สึกว่าปล่อยผ่านไม่ได้เพราะไม่อยากจะเจ็บอ่าสมองมันจะคิดอย่างนี้พอไม่อยากเจ็บปุ๊บกูจำเป็นต้องทำว่ะกูจำเป็นจะต้องดูเพราะกูไม่อยากเจ็บซ้ำอีกกูไม่อยากถูกหลอกอีกแล้วคุณก็จะไม่สามารถเลิกระแวงได้ยิ่งคุณระแวงนะมันคือพลังงานแห่งการผลักไสให้คู่ของคุณออกไปจากคุณสมมติวันนี้เขารู้ว่าคุณติดเครื่องดักฟังเขารู้ว่าคุณติด
ขึ้นมาขยี้ใหม่ อ่า
จี พี เอส เขารู้ว่าคุณพยายามจะตามเขาไปทุกที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนั้นหรือคุณเป็นผู้ชายคนนั้นที่ถูกจับจ้องคุณจะรู้สึกดีไหมเฮ้ยแฟนเราแม่งเอาใจใส่กูทุกย่างก้าวเลยว่ะรู้สึกดีไหมไม่ดีใช่ไหมเรารู้สึกว่า
เออ จะรู้สึกเหมือนเป็นนักโทษมากกว่าอืม
เออรู้สึกมันเป็นนักโทษที่แบบว่าทำไมต้องมาจ้องกันขนาดนี้มึงไม่ไว้ใจกูขนาดนี้มึงก็เลิกไปเลยอ่ามันจะมีคำพูดประมาณนี้เพราะฉะนั้นวิธีง่ายที่สุดคือถ้าคุณให้โอกาสเขาแล้วคุณต้องลดความระแวงลงจะลดได้อยู่ที่ตัวคุณเองนะละครนี้จะช่วยทำให้คุณลดได้นะครับคุณสามารถจะใช้ชีวิตได้อย่างโอเคถ้าเราจับได้ซึ่งส่วนใหญ่จะจับได้เนาะถ้าเราจับได้แล้วแล้วเขาขอโอกาสคุณต้องดูว่าสิ่งที่เขาจะกลับเข้ามาสู่ความสัมพันธ์เนี่ยเราวางเงื่อนไขอะไรไว้บ้างบางทีถ้าเราแบบแค่ให้โอกาสมันคือการสร้างโอกาสให้เขาทำผิดซ้ำสองก็มีนะเพราะนั้นจริงๆมันจะมีวิธีการเนาะมันจะมีกระบวนการทั้งหมดอยู่ในข้อที่ชื่อว่าทวงรักจากมือที่สาม
อืม
นะวิธีการแบบฟื้นฟูหลังที่เขานอกใจต้องทำยังไงถึงมันถึงจะโปร่งใสทำยังไงให้คุณสบายใจรวมถึงขอบเขตความสบายใจที่คุณต้องสร้างตั้งแต่เริ่มต้นของความสัมพันธ์หรือณวันนี้สร้างได้ก็สร้างเลยนะครับในคอร์สที่ชื่อว่า Dark Feminine อันนี้ดีมาก
Dark Feminine คอร์สนี้คือมหาชนมากเรียนกันเยอะมากๆเลย
อืม
ถ้าเจอปัญหาแฟนเฉยชา
อืม
แฟนนอกใจ แฟนมีมือที่สาม กดที่โปรไฟล์ มันจะมีลิงก์อยู่ ทักโค้ชมาได้เลย